สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมเฮียพงษ์อาณาจักรพระเครื่องนะครับ สวัสดีวันหวยออกนะครับ พี่วันนี้นะครับผมวันนี้นะครับมาเปิดในราคาสามร้อยบาททุกรายการนะครับ พี่วันนี้ไม่ไม่ไม่ใช่สี่องค์พันนะพี่นะวันนี้องค์ละนะครับผมองค์ละสามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับผมสนใจติดต่อเบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง แปด สาม ศูนย์ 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 สี่ เก้านะครับหรือ add ไลน์ โอ ยู เอ็ม เจ็ด หนึ่ง สี่ หก นะครับหรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงด้านหน้านี้ได้เลยนะครับผมวันนี้สามร้อยบาททุกรายการยาวๆเลยนะครับพี่องค์ละสามร้อยบาทส่งฟรีนะครับพี่โอ้โหช่วงนี้ไปรษณีย์ อ่าเขาเพิ่มค่าส่งนะครับพี่บวกค่าส่งก็มาประมาณพื้นที่ละสิบห้าบาทถึงยี่สิบบาทนะครับพี่ก็แต่ไม่เป็นไรนะครับพี่ไม่เป็นไรผมส่งฟรีให้อยู่แล้วนะครับพี่สามร้อยบาททุกรายการนะครับพี่วันนี้ก่อนก่อนที่ไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้กับผมด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งเลยนะครับนี่ครับ รายการที่หนึ่งนะครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพลวัดใหม่อมันตรสนะครับผมสมเด็จบางขุนพรหมนะครับใต้ด้านหลังกล่อง number เก้าสองหนึ่งนะครับอันนี้ครับยังซีลอยู่เลยนะครับพี่นี่ครับ รายการที่หนึ่งนะครับรายการนี้นะครับด้านหลังตอกเป็น ตาปั๊มนะครับผมนี่ครับ รายการที่หนึ่งนะครับรายการนี้สามร้อยบาทนะครับพี่พี่ๆท่านใดสนใจองค์ไหนนะครับบอกหมายเลขผมมาได้เลยนะครับรายการต่อไปรายการที่สองนะครับอีกหนึ่งองค์ครับพี่ อีกหนึ่งองค์นะครับผมสมเด็จนะครับ บางขุนพรหม นะครับบางขุนพรหม อันนี้รายการที่สอง นะครับรายการนี้นะครับพระสมเด็จบางขุนพรหม สามร้อยบาททุกรายการนะครับ รายการที่สอง มาครับมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับพี่ รายการต่อไปรายการที่สาม รายการที่สามเป็นพระปิดตาเนื้อชินตะกั่วนะครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ราชวรวิหารนะครับนี่ครับเป็นพระปิดตาเนื้อชินตะกั่ว ของหลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่ของหลวงปู่เอี่ยมนะครับเนื้อชินตะกั่วนะครับ สามร้อยบาทนะครับพี่ไม่แพงนะพี่นะ รายการที่สามรายการต่อไปรายการที่สี่รายการที่สี่หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมหล่อโบราณวัดหิรัญญารามหรือวัดบางคลานนะครับอำเภอโพทะเลนะครับจังหวัดพิจิตรนะครับ รายการที่สี่นะครับรายการนี้นะครับผม แบ่งปันให้พี่ๆในราคาสามร้อยบาทนะครับ รายการที่สี่ รายการต่อไปรายการที่ห้า รายการที่ห้านะครับ เหรียญหลวงปู่ทิมนะครับเป็นเหรียญฉลุนะครับที่ระลึกฉลองหอฉัน เก้าสิบหกปีนะครับพี่เป็นเหรียญฉลุเหรียญหยดน้ำ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยองนะครับเป็นฉลุนะครับพี่ นี่ครับ สองห้าหนึ่งแปดนะครับสองห้าหนึ่งแปด รายการที่ห้านะครับ รายการต่อไปรายการที่หกนะครับเป็นพระสมเด็จวัดเกตชโยนะครับเลี่ยมสแตนเลสบ้านๆนะครับ รายการที่หกนะครับรายการนี้ รายการต่อไปรายการที่เจ็ด พระสมเด็จวัดระฆัง รายการที่เจ็ด รายการต่อไปรายการที่แปด เป็นพระขุนแผนนะครับ รายการที่แปดนะครับรายการนี้นะครับเป็นพระขุนแผนนะครับ รายการต่อไปรายการที่เก้าเป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะครับ รายการที่เก้านะครับรายการนี้นะครับพระลีลาเม็ดขนุนสามร้อยบาททุกรายการนะครับพี่วันนี้สามร้อยบาททุกรายการ รายองค์เลยนะครับพี่องค์ละสามร้อยนะครับรายการต่อไปรายการที่สิบ รายการที่สิบเป็นพระหลวงพ่อปานนะครับขี่ปลานะครับผม รายการที่สิบนะครับรายการนี้หลวงพ่อปานวัดบางนมโค นะครับ รายการต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะครับพระสมเด็จนะครับ รายการที่สิบเอ็ด รายการต่อไปรายการที่สิบสอง นะครับพระสมเด็จอีกหนึ่งองค์ครับพี่รายการที่สิบสอง เลี่ยมสแตนเลสนะครับ รายการต่อไปรายการที่สิบสาม เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ สวยๆคมๆรายการที่สิบสามนะครับพี่รายการนี้ รายการต่อไปรายการที่สิบสี่เหรียญหลวงพ่อลุ่นนะครับ รายการที่สิบสี่นะครับ รายการต่อไปรายการที่สิบห้า เหรียญผ่าปากหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ รายการที่สิบห้านะครับเหรียญผ่าปากเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่ทวด รายการต่อไปรายการที่สิบหก เหรียญหลวงปู่แพ้วปาวโลนะครับ รายการที่สิบหกนะครับหลวงปู่แพ้ววัดกำแพงแสนนะครับปีสองห้าสี่เจ็ดนะครับ รายการที่สิบหก รายการต่อไปรายการที่สิบเจ็ด รายการที่สิบเจ็ดเหรียญหลวงพ่อเพชรเกาะพะงัน รายการที่สิบเจ็ดนะครับรายการนี้นะครับเหรียญหลวงพ่อเพชรนะครับหลวงพ่อเพชรเกาะพะงัน รายการต่อไปรายการที่สิบแปดรายการที่สิบแปดอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับพี่ ผมไม่ทราบปีนะครับ รายการที่สิบแปด รายการต่อไปรายการที่สิบเก้านะครับเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมรายการที่สิบเก้า รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบรายการที่ยี่สิบเป็นพระขุนแผนเคลือบกระเบื้องนะครับ รายการที่ยี่สิบ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ พระขุนแผนนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะครับเหรียญพระปิดตาพังพการนะครับเลี่ยมกรอบ รายการที่ยี่สิบสอง รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสามเป็นชินราชอินโดจีนนะครับ รายการที่ยี่สิบสามนะครับรายการนี้นะครับผมชินราชอินโดจีน รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่เหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐปีศูนย์สาม นะครับ รายการที่ยี่สิบสี่ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบห้าเหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามรุ่นสองนะครับห่วงเชื่อม รายการที่ยี่สิบห้านะครับ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบหกเหรียญทรงผนวดนะครับผม พ่อรอเก้านะครับปีสองสี่เก้าเก้า เป็นเหรียญทรงผนวดนะครับ รายการที่ยี่สิบหก รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ด รายการที่ยี่สิบเจ็ดอันนี้เป็นพระกิ่งนะครับ ไม่ทราบที่นะครับพี่รายการที่ยี่สิบเจ็ด รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดเป็นพระขุนแผนเล็กหลวงปู่ทิม รายการที่ยี่สิบแปดนะครับฝังตะกรุดหนึ่งดอก รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้าเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ ปีหนึ่งเจ็ด รายการที่ยี่สิบเก้า รายการต่อไปรายการที่สามสิบ รายการที่สามสิบเป็นเหรียญหลวงปู่มั่นภูริทัตโต นะครับ รายการที่สามสิบ เหรียญหลวงปู่มั่นปีหนึ่งสี่นะครับ รายการที่สามสิบ รายการต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ด เหรียญหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่าสองสี่หกหกนะครับเลี่ยมกรอบพร้อมขึ้นคอได้เลยนะครับพี่ รายการที่สามสิบเอ็ด รายการต่อไปรายการที่สามสิบสองอันนี้เป็นพระยอดขุนพลนะครับ เนื้อชิน รายการที่สามสิบสอง รายการต่อไปรายการที่สามสิบสาม พระสมเด็จนะครับรายการที่สามสิบสาม รายการต่อไปรายการที่สามสิบสี่ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ รายการที่สามสิบสี่นะครับ รายการต่อไปรายการที่สามสิบห้าหลวงปู่ทวด เตารีดปั๊มซ้ำ รายการที่สามสิบห้านะครับหลวงปู่ทวดเตารีดปั๊มซ้ำ รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบหก เหรียญหลวงพ่อเดิมสองสี่แปดสอง หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพรายการที่สามสิบหก รายการต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ด เป็นพระเจ้าห้าพระองค์ รายการที่สามสิบเจ็ดนะครับ รายการต่อไปรายการที่สามสิบแปด รายการที่สามสิบแปดเป็นพระนางพญานะครับ รายการที่สามสิบแปด รายการต่อไปรายการที่สามสิบเก้าเป็นหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดกล่องไม้ขีด รายการที่สามสิบเก้า รายการต่อไปรายการที่สี่สิบ รายการที่สี่สิบนะครับ เหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ รายการที่สี่สิบ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดนะครับหลวงปู่ทวดเตารีดนะครับ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะครับ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบสองเป็นพระมาเหสวนเนื้อชินสนิมแดง รายการที่สี่สิบสองนะครับรายการนี้พระมเหสวนเนื้อชินสนิมแดง รายการต่อไปรายการที่สี่สิบสาม พระปิดตาถักเชือกนะครับรายการที่สี่สิบสาม รายการต่อไปรายการที่สี่สิบสี่เป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับรายการที่สี่สิบสี่ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบห้า รายการที่สี่สิบห้าเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงิน รายการที่สี่สิบห้า รายการต่อไปนะครับ รายการที่สี่สิบหก เป็นเจ้าสัวหลวงพ่อเกษมเขมโก รายการที่สี่สิบหก รายการต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ดนะครับเป็นเนื้อผงข้างเม็ดหลวงพ่อกวยนะครับ รายการที่สี่สิบเจ็ด รายการต่อไปรายการที่สี่สิบแปด รายการที่สี่สิบแปดเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบนะครับตะกรุดหลวงพ่อทบชนแดน รายการที่สี่สิบแปด นะครับรายการนี้นะครับขนาดความสูงความยาวนะครับห้านิ้วนะครับขนาดความยาวห้านิ้วไม้บรรทัดนะครับ รายการที่สี่สิบแปดนะครับรายการนี้ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบเก้านะครับอันนี้เป็นตะกรุดห้อยเหรียญหลวงปู่ศุขนะครับ เป็นตะกรุดนะครับผมห้อยเหรียญหลวงปู่ศุข สักครู่นะครับ นี่ครับ ห้อยเหรียญหลวงปู่ศุขปากคลองมะขามเฒ่าหนึ่งเหรียญนะครับแล้วก็มีตะกรุดหนึ่งดอก รายการที่สี่สิบเก้านะครับรายการนี้ความยาวของตะกรุดสามนิ้วนะครับพี่นี่ครับสามนิ้วไม้บรรทัดนะครับรายการที่สี่สิบเก้า สามร้อยบาทครับพี่รายการต่อไปห้าสิบ อันนี้เป็นเจ้าสัว นะครับเป็นเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับ ด้านหลังมีรอยจานนะครับผมรายการที่ห้าสิบนะครับมีตะกรุดหนึ่งดอกเหมือนกันนะครับนี่ครับ รายการที่ห้าสิบความยาวตะกรุดสามนิ้วครึ่งนะครับพี่สามนิ้วครึ่งนะครับ รายการที่ห้าสิบนะครับรายการนี้รายการสุดท้ายนะครับผมวันนี้ห้าสิบรายการนะครับผมห้าสิบรายการสามร้อยบาททุกรายการนะครับพี่วันนี้ไม่ได้ไม่ได้สี่องค์พันนะพี่นะวันนี้สามร้อยบาทนะครับองค์ละสามร้อยนะครับส่งฟรีมีปลายทางสนใจติดต่อเบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง แปด สาม ศูนย์ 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 สี่ เก้าหรือแอดไลน์ โอ ยู เอ็ม เจ็ด หนึ่ง สี่ หกนะครับหรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงด้านหน้านี้ได้เลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้กับผมด้วยนะครับพี่ๆท่านใดรับชมตอนทานข้าวขอให้ทานให้อร่อยนะครับพี่ๆท่านใดรับชมก่อนนอนขอให้นอนหลับฝันดีสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับขอบพระคุณครับ